สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้เอาบัวดินดอกซ้อนมาอวด วันนี้มีมา6สี บ้านเรามีดอกซ้อนเป็น10สีเลยนะ วันนี้มีมาอวด6สี นี่สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักทีละสีแล้วกันนะ สีนี้พาราดีค่ะ นี่พาราดีนะคะ เป็นสีส้มอ่อนๆ สีนี้สีชมพูหวานๆแบบนี้นะคะ ทูรันดอทค่ะ น่ารักมากๆเลย สีนี้เป็นแดงดอกซ้อนนะคะ เข้มได้มากกว่านี้อีก ตัวนี้เรียกมาดามบัตเตอร์ฟลายค่ะ สีนี้นะทรงเขาสวยมากเลยนะคะ สีนี้ เรียกแอปพิคอตคิงค่ะ น่ารัก น่ารักมากๆ สีนี้ ดาลี่เจค่ะ อันนี้ก็สวยนะ ดาลี่เจ แล้วก็สีนี้ สดๆ สวยๆ ดับเบิลโลตัสค่ะ สีชมพูเข้มนะคะ นอกจากนี้ดอกซ้อนๆเราก็ยังมีแบบชนิดชมพูขอบข้างในเป็นสีขาวเนาะ แล้วก็มีกลีบขอบเป็นสีชมพูก็มี แล้วก็สีเหลืองซ้อนก็มีนะคะ แล้วก็มีสีเหลืองซ้อนนี่มีเหลืองเข้ม แล้วก็เหลืองนวลๆ ก็จะมีอีกหลายตัว โอเค ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามานะคะ ที่ line @yung นะคะ ใส่เครื่องหมายแอดแล้วใส่ yung ที่อ่านว่ายุ่งนั่นแหละค่ะ เนาะ หรือเบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนค่ะ ฝากบัวดินดอกซ้อนเอาไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย